ก่อนเริ่มรับชมคลิปนี้ขอเชิญทุกคนกดติดตามช่อง KK Car Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่รถดัดแปลงและรถบ้านจากทั่วโลกสำหรับผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาช่อง KK Car Review คือช่องของคนรักรถที่นำเสนอรีวิวแบบเข้าใจง่าย เจาะลึกสเปคฟีเจอร์และการใช้งานจริง เพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้มั่นใจยิ่งขึ้น วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Toyota Fortuner Motorhome รถบ้านสายลุยที่ผสานความแข็งแกร่งของรถ เอส ยู วี เข้ากับความสะดวกสบายของบ้านเคลื่อนที่ได้อย่างลงตัว Toyota Fortuner เป็นรถ เอส ยู วี ที่ได้รับความนิยมสูงในหลายประเทศ ด้วยชื่อเสียงด้านความทนทานสมรรถนะและความน่าเชื่อถือเมื่อนำมาดัดแปลงเป็นมอเตอร์โฮมจึงกลายเป็นรถบ้านที่เหมาะสำหรับการเดินทางไกล เส้นทางทุรกันดารและการท่องเที่ยวเชิงผจญภัยตัวรถยังคงโครงสร้างแชสซีแบบแข็งแรง รองรับการใช้งานหนักได้ดี ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Fortuner Motorhome ยังคงความดุดันและสปอร์ตแบบ เอส ยู วี เสริมด้วยอุปกรณ์แคมปิ้งเช่นหลังคาเต็นท์กันสาดด้านข้างกล่องเก็บสัมภาระและบางรุ่นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ทำให้พร้อมออกเดินทางได้ทันทีโดยไม่ต้องพึ่งที่พักหรือไฟฟ้าภายนอก ภายในห้องโดยสารได้รับการปรับแต่งให้เหมาะกับการใช้ชีวิตบนรถ พื้นที่นั่งเล่นสามารถปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่นอนได้ เบาะนั่งถูกออกแบบให้พับได้หลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอย วัสดุภายในเลือกใช้แบบทนทานทำความสะอาดง่ายและเหมาะกับการเดินทางไกล พื้นที่นอนของ Toyota Fortuner Motorhome สามารถรองรับผู้ใหญ่ได้อย่างสบาย บางการดัดแปลงเลือกใช้เตียงพับหรือเตียงหลังคาเพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในรถ ฟูโกนออนมีความหนาและรองรับสรีระได้ดี ช่วยให้การพักผ่อนระหว่างการเดินทางมีคุณภาพมากขึ้น โซนครัวถูกออกแบบมาอย่างกระทัดรัดแต่ใช้งานได้จริง มีเตาแก๊สหรือเตาไฟฟ้าแบบพกพาซิงค์ล้างจาน และพื้นที่เตรียมอาหารตู้เก็บของถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบเพื่อความปลอดภัยขณะขับขี่ ตู้เย็นขนาดเล็กช่วยเก็บอาหารและเครื่องดื่มสำหรับการเดินทางหลายวัน ระบบไฟฟ้าใน Toyota Fortuner Motorhome มักติดตั้งแบตเตอรี่เสริมอินเวอร์เตอร์และปลั๊กไฟหอลายจุดรองรับการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ เช่นโทรศัพท์โน้ตบุ๊กหรืออุปกรณ์แคมปิ้งไฟเลดภายในให้แสงสว่างเพียงพอและประหยัดพลังงาน ระบบน้ำถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวก มีถังน้ำดีและถังน้ำทิ้งพร้อมปั๊มน้ำแรงดันสำหรับล้างหน้า ล้างจานหรืออาบน้ำแบบง่ายๆ บางคันติดตั้งห้องน้ำแบบพกพาเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางระยะไกลหรือการค้างคืนในพื้นที่ห่างไกล ด้านสมรรถนะการขับขี่ Toyota Fortuner Motorhome ยังคงโดดเด่นด้วยระบบขับเคลื่อนที่มั่นใจ เหมาะสำหรับทั้งถนนเรียบและเส้นทางออฟโรด เครื่องยนต์ให้แรงบิดเพียงพอสำหรับการบรรทุกอุปกรณ์ ระบบช่วงล่างรองรับน้ำหนักได้ดี ช่วยให้การขับขี่มั่นคงและนุ่มนวล ระบบความปลอดภัยเป็นอีกจุดเด่นโครงสร้างตัวถังแข็งแรงระบบเบรกและระบบช่วยเหลือผู้ขับช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเดินทางไกล เหมาะสำหรับครอบครัวคู่รักหรือสายผจญภัยที่ต้องการรถบ้านที่ไว้ใจได้ โดยรวมแล้ว Toyota Fortuner Motorhome คือรถบ้านสายลุยที่ตอบโจทย์ผู้ที่รักการเดินทางอิสระ ต้องการความแข็งแรงความคล่องตัวและฟังก์ชันการใช้งานครบในคันเดียว เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวทุกรูปแบบ ตั้งแต่การตั้งแคมป์ใกล้เมืองไปจนถึงเส้นทางธรรมชาติที่ท้าทาย ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง เค เค Car Review เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดรีวิวรถบ้าน รถใหม่และรถดัดแปลงน่าสนใจอีกมากมายจากเรา ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ